สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับสำหรับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ของผมนะครับซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นรอบที่ 2 และเป็นรอบสุดท้ายนะครับในเรื่องของ Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญของเงินนะครับสำหรับคนทั่วไป ซึ่งผมเลื่อนเวลาจัดนิดนึงนะครับจากเสาร์ที่ 16 เมษายน 65 เนี่ยเลื่อนเป็นอาทิตย์ที่ 17 เมษายน 65 นะครับ เวลานะ 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับ ท่านที่สนใจสามารถติดต่อผ่าน LINE ID ผมนะครับ เสก9599 นะครับ ก็เนื้อหาสำคัญต้องบอกว่าสำคัญจริงๆนะท่านจะเข้าใจทั้งหมดสำหรับท่านที่พลาดการประชุมสัมมนาออนไลน์ของผมนะครับตั้งแต่ปี 2019 2020 2021 นะครับ ท่านจะเข้าใจนะปัญหาเศรษฐกิจการเงินในขณะนี้นะครับสาระสำคัญนะความสำคัญของเงินนะการสร้างเงินจากอดีตสู่ปัจจุบันนะครับเงินกับหนี้สินเงินกับอำนาจเศรษฐกิจมหภาคและเศรษฐกิจจุลภาคนะครับเงินกับเศรษฐกิจเงินคือความชั่วร้ายหรือไม่นะครับเงินจากระบบธนาคารกลาง ปัญหาเศรษฐกิจและการเงินในปัจจุบันนะการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินแห่งศตวรรษนะครับเงินสกุลคริปโตและเงินดิจิตอลนะครับ Central Bank นะ Digital Currency นะครับบางท่านที่เคยพลาดนะการประชุมสัมมนาออนไลน์ผมตั้งแต่ปี 2019 2020 2021 นะท่านตามในการสัมมนาออนไลน์นี้นะครับท่านจะรู้เข้าใจปัญหานะที่ลึกซึ้งในขณะนี้นะครับและสำหรับท่านที่นะผ่านการประชุมสัมมนาออนไลน์ของผมมา2ตอนที่แล้วรอตอนที่3นะรออีกไม่นานนะครับผมเห็นสัญญาณที่บีบอัดเข้ามานะว่ามันจะเกิด การ crash ในไม่ช้านี้นะติดตามกันนะครับนะตอนที่3ซึ่งจะทำหลังจากที่เกิดนะเหตุการณ์นะครับการเปลี่ยนแปลงแห่งศตวรรษนะได้ถูกจุดชนวนขึ้นแล้วนั่นเองนะครับติดตามนะครับ ครับในวิกฤตนะครับยูเครนนะครับที่เป็นความขัดแย้งนะครับทางด้านรัสเซียนะครับยูเครนนะครับแล้วก็ ความขัดแย้งเนี่ยนะครับมันลึกซึ้งไปกว่านั้นนะมันเป็นความขัดแย้งนะโดยตรงเลยล่ะนะระหว่างทางรัสเซียกับทางด้านสหรัฐแล้วก็องค์การเนโต้นะครับเพราะว่า รัสเซียเนี่ยไม่ต้องการให้นะครับทางสหรัฐและเนโต้เนี่ยรับยูเครนเป็นสมาชิกนะและไม่ต้องการให้องค์การเนโต้เนี่ยขยายมาทางตะวันออกนะครับเพราะว่ามันเป็นภัย นะต่อมาตุภูมินะของรัสเซียนะครับ แล้วเหตุการณ์มันก็ลุกลามบานปลายนะไปจนทั้งเกิดสงครามนะที่ทางรัสเซียเรียกว่าปฏิบัติการพิเศษทางการทหารนะเข้ายึดครองยูเครนนะครับ ซึ่งนับจากการเกิดนะครับสงครามนะครับผมก็ได้วิเคราะห์ให้ฟังมาเรื่อยนะครับว่าสงครามนี้น่าจะยืดเยื้อนะครับไม่น่าจะจบง่ายนะด้วยเหตุผลก็เพราะว่า มันมีความลึกลับซับซ้อนนะมีความลึกซึ้งอยู่แล้วผมก็เชื่อว่าการเกิดสงครามเนี่ยนะเป็นสิ่งที่มีการคิดคำนวณมาก่อนนะไม่ใช่ บุมบามเข้ามานะคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าทั้งสองฝ่าย มีการคิดคำนวณมาก่อน นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทางรัสเซียแล้วก็ฝ่ายทางด้านสหรัฐแล้วก็เนโต้นะครับว่าการที่โต้ตอบกันนะนับตั้งแต่ขั้นตอนการเจรจานะครับในเรื่องของข้อเสนอของรัสเซียที่ขีดเส้นแดงนะไม่ให้รับยูเครนเป็นสมาชิกแล้วก็ เนโต้เนี่ยจะต้องไม่ขยายไปทางตะวันออกและทางสหรัฐและเนโต้เนี่ยนะครับไม่ยอมรับนะในการเจรจานั้นนะครับด้วยข้ออ้างเรื่องของสิทธิเสรีภาพของยูเครนในการสมัครเข้าเนโต้อะไรต่างๆนานานะครับผมเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการคิดคำนวณมาก่อน และไอ้ตัวเกมจริงๆนะครับไม่ใช่ตัวสงครามยูเครนนะเป็น เรื่องสำคัญที่สุดนะซึ่งแน่นอนหลายท่านเนี่ยจะมองว่า นี่แหละคือเรื่องที่สำคัญที่สุดนะก็คือสงครามยูเครนนะเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกของยูเครนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลองมองลึกซึ้งหรือว่าเปิดมุมมองนะครับให้หลากหลายมิตินะมองให้ลึกเข้าไปนะซึ่งผมบอกว่าไอ้ตัวสงครามจริงๆเนี่ยนะเป็นสงครามแท่นพิมพ์นะเป็นสงครามแท่นพิมพ์เงินนะครับส่วนใครจะอยู่ใครจะไปเนี่ยคือมีฝ่ายหนึ่งนะต้องการนะครับยึดนะอำนาจของแท่นพิมพ์เงินนะเพื่อเปิดพิมพ์ต่อไป อีกฝ่ายหนึ่งต้องการนะที่จะยึดแท่นพิมพ์เงินเพื่อจะยุติการพิมพ์เงินนะเพราะฉะนั้นมันเป็นการสู้นะในหลากหลายมิติที่ลึกซึ้งนะผมจึงเรียกว่าเป็นการเปิดสงครามแท่นพิมพ์เงินนะส่วนใครจะอยู่ใครจะไปเนี่ยนะครับก็จะพบว่านะครับทางฝั่งหนึ่งนะครับก็พยายามจะไปต่อนะโดยการ ยืดเยื้อสงครามนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะก็จะไปต่อนะโดยการยืดเยื้อสงครามเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเป้าหมายแตกต่างกันอีกฝ่ายหนึ่งนะจะยืดเยื้อต่อไปนะเพื่อจะยึดอำนาจของแท่นพิมพ์นะพิมพ์ต่อ นะครับเพื่อทำให้ดอลลาร์เนี่ยนะครับมี อานุภาพนะต่อไปอีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามจะยึดนะแท่นพิมพ์เพื่อไม่ให้พิมพ์เงินนะครับโดยการที่ทำให้เงินนะครับไปผูกติดกับทรัพย์สินที่แท้จริงนะนั่นก็คืออาจจะเป็น commodity นะเช่นน้ำมันพลังงานนะครับหรือทองคำอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่านะนอกจากเราจะเห็นการต่อสู้กันทางภูมิศาสตร์โลกแล้วเนี่ยมันจะมีสงครามเศรษฐกิจแล้วก็มีสงครามการเงินด้วยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะทางรัสเซียเองนะครับก็บอกว่านะนอกจากตัวเองจะใช้รูเบิลในการซื้อนะเรื่องของพลังงานนะน้ำมันแก๊สหรือสินค้าอุปโภคบริโภคที่ตัวเองนะจัดส่งแล้วเนี่ยก็ชักชวนสมัครพรรคพวกนะครับในกลุ่ม BRICS นะครับซึ่งก็มีบราซิลนะครับรัสเซียเองนะครับแล้วก็อินเดียนะจีนแล้วก็แอฟริกาใต้นะครับให้มาร่วมกันใช้เงินสกุลของตัวเองเนี่ยในการซื้อขายนะซื้อขายพวกสินค้าอุปโภคบริโภคซื้อขายพลังงานต่างๆนะครับก็คือไม่เอาดอลลาร์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมองเห็นและคาดการณ์นะนับตั้งแต่เกิดสงครามในยูเครนระเบิดขึ้นเนี่ยนะผมบอกแล้วว่าสงครามนี้จะยืดเยื้อเพราะเป็นสงครามที่ซับซ้อนกว่าที่เห็น นะแผล นะที่เกิดจากภูมิศาสตร์โลกยูเครนเนี่ยมันแค่ผิวแผลมันเล็กกว่าแผลที่ใหญ่กว่าเนี่ยมันคือเศรษฐกิจแล้วก็การเงินนะครับแล้วก็มองเห็นแล้วนะครับว่าสิ่งที่ผมคาดการณ์ว่าสงครามจะยืดเยื้อแล้วแผลเล็กแผลใหญ่เนี่ยมันก็เกิดขึ้นให้เราเห็นนะครับฟังไม่อยากค่อยเชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ